ครับผมสวัสดีครับผมนิคเมืองปทุมนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆมาชม วัดโสธรวรารามนะครับวรวิหารนะครับ วันนี้ผมจะมาแก้บนด้วยนะครับจะมีไข่อยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูครับผมพอดีแฟนผมบนไว้นะครับไข่ต้ม100 ใบนะครับแล้วก็นางรำ4 คนนะครับ นี่นะไข่100 ใบนะครับผม แล้วก็ยกก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าวัดแล้วนะครับ ก็กำลัง จะเข้าไป แก้บนนะครับที่วัดนะครับนี่หน้าวัดเลย ครับผมก็ตรงนี้จะเป็นที่วางไข่ของทางวัดนะครับ นี่นะครับคนก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็เอาไข่มาวางนะครับพอดีเปลี่ยนที่นะ
เดี๋ยวไปเอาดอกไม้ก่อน
<laughs> ไอเราก็ไม่ค่อยมูซะด้วยสิ ไปเอาธูปเทียน
ขากล้องกระแทกแตกอยู่ไหนไม่รู้เขาแยกไว้อะ
เอาเหรอ
เขาว่าเขาจะแกะไข่ใบนั้นแต่เขาหาไม่เจอแล้วเนี่ย
แล้วผมก็ ปอกไข่แล้วก็เปิดน้ำปลานะครับ แล้วก็เข้าไป อธิษฐานกับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับว่า มาแก้บนแล้วใช่ไหมกุ้ง เนาะ ก็ขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นหมายเลขนะครับบอกหลวงพ่อว่า เรามาถวาย
คือว่าเดี๋ยวนี้ คือสมัยก่อนน่ะเวลาที่เรามาแก้บนหลวงพ่ออะเราอะไม่มี number เราก็วางไว้ตรงชั้นแล้วเราก็แจ้งแล้วเราก็ลงแล้วไปไหว้หลวงพ่อว่าเอาไข่มาถวายโน่นนี่นั่นตาม
ใช่ ใช่
วิธีของเราอะนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้
มันมี number แล้ว
เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขามี number ให้เราพอเราวางเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เข้าไปหาไป
แล้วบอกหลวงพ่อ
ไหว้หลวงพ่อในโบสถ์แล้วเราก็บอกหลวงพ่อว่าไข่ที่เรานำมา
หมายเลขเท่าไหร่
number ที่เท่าไหร่อย่างของเราอย่างเงี้ย number 140อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค เราก็ติดไว้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็ ขาดแต่น้ำเปล่าเดี๋ยวผมไปหาซื้อน้ำเปล่าก่อนนะ แล้วผมเข้ามาเอาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ นี่ครับดอกไม้ธูปเทียนอ่ะ
อ๋อที่มีดอกบัวด้วย
โอเค
อันที่หอม
อันนี้
นี่เอาอันไหนเขาเอาอันนี้
นี่ไงอันนี้เอาอันนี้เอานี้ อ่ะ
ดอกบัว
โอเคไป
ตั้งแต่
ข้างในแน่นเหมือนเดิมนะครับ
นะครับแล้วก็พรที่ท่านขอนะครับก็ขอให้รับพรนั้นให้สู่สายลูกสายญาติผู้ใหญ่
คนมาเยอะมากนะครับ แต่ข้างนอก ข้าง ที่จริงว่าข้างนอกก็ได้นะครับ
พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเราก็ได้รับพร
ผมจะไม่ถ่ายอะไรเยอะนะเพราะว่า
นะครับ
เคยมาแล้วนะครับ
ให้ได้สมใจดังปรารถนาทุกประการนะครับ
เคยถ่ายแล้วนะครับแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาเช็ควัตถุมงคลนะครับ
ไม่เจ็บไม่ไข้
เขาเรียกว่าอัปเดต
เดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้ตลอดปลอดภัย
วัตถุมงคล อันนี้ของกุ้งอ่ะ กุ้งอันนี้ ไป
ต้นชาลีจันทรา
คนจะเยอะหน่อยนะครับ
นะครับจันทาธิดา
ขอโทษนะครับ
ตระกูลพุทธยินหลวงพ่อโตวัด
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ขอบารมีหลวงพ่อปกปักรักษาคุ้มครองด้วยนะครับ
คนเยอะมากเลยนะครับ นี่ไงเหรียญที่ผมชอบไป คลิป EP ที่แล้ว นี่ อันนี้เป็น สำหรับผู้เกิดปีอ๋อนี่ของผมนะมะเมีย ครับผม คนเกิดน้อยนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปชมรอบๆดีกว่าครับ พอรอบที่แล้วผมไม่ได้พา เพื่อนดูรอบๆนะครับ นี่ ก็เรียงกันนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ ส่วน โบสถ์นะครับนี่นะครับ ยิ่งใหญ่มากและสวยงามมากครับผม ตรงนั้นจะเป็นสุขานะครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันไหมนะ ผมออกมาจากทางนี้ เดี๋ยวผมจะมาเช่า พระบูชากลับบ้านด้วยนะครับ จะมีจำหน่ายวัตถุมงคล2ที่นะครับ อีกที่หนึ่งตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนมาถ่ายนี้ดีกว่า ครับผม อันนี้เก็บขอบทองไมคอนนะครับ ความขึ้นคอนะครับ ราคาจะอยู่ตามป้ายนะครับ เหรียญอาร์มนะครับชุดละ 1,500 นะครับ จะมีทั้งหมด3องค์นะครับ 1,500 หมดเลย จะมีทั้งหมด3เหรียญนะครับมีอาร์มเสมาแล้วก็ลูกไข่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นใบโพนะครับเนื้อเงินลงยา700 บาทเองนะครับ นี้800เนื้อเงินนะครับ สำหรับแขวนหน้ารถนะครับ600 บาท นี่นะครับ มี2แบบนะครับ องค์ละ600 บาทนะครับพร้อมเลี่ยม นี่ครับบูชาตั้งหน้ารถนะครับ นี่ครับ600 บาทนะครับ องค์เล็กตั้งหน้ารถจะ260 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะจะองค์ละ300 บาทนะครับ นิกเกิลนะครับหรืออัลปาก้าครับ200 บาทนะครับ ทองแดงก็200 บาทนะครับ นี้จะเป็นทองแดงชุบทองนะครับองค์ละ200 บาทนะครับ พระบูชานะครับ ขนาด5 นิ้วนะครับสามกษัตริย์นะครับ องค์ละ 7,000 นะครับ มี2 สีนะครับอันนี้เป็นทองเหลืองครับ ถ้าปิดทองจะเป็นองค์ละ10,000นะครับ เมื่อ7 นิ้วเนื้อทองเหลืองก็ 4,000 นะครับ นี่ครับองค์เล็กขนาด3 นิ้วก็มีนะครับ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ทองเหลืองนะครับถ้าเป็นปิดทองจะเป็นองค์ละ 2,500 นะครับนี่ ครับผมถ้าองค์ใหญ่9 นิ้วก็ องค์ละ 7,000 บาทนะครับ ครับผมตรงนี้จะเป็นหินสีขนาด5 นิ้วนะครับ องค์ละ700 บาทนะครับถ้าเป็นขนาด7 นิ้ว องค์ละ 1,300 นะครับ ขนาด5 นิ้วก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับ เท่ากันนี่หว่าแค่คนละสีขอโทษนะครับ
แล้วก็ยังจะมีเพื่อนสร้างที่ สามารถที่จะ
แล้วผมก็ไปจ่ายตังค่านางรำนะครับที่บนไว้นะครับ ชุดเล็กนะครับ จะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ นี่ครับราคา ละครรำถวายหลวงพ่อโสธรนะครับ ชุดเล็ก4 คน300 บาทนะครับชุดกลาง6 คน450 บาทนะครับ ชุดใหญ่8 คน600 บาทนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ยังมีป้ายสูงๆอยู่นะครับว่า ละครนางรำติดต่อที่นี่นะครับ สามารถสแกนจ่ายได้นะครับ นี่ครับได้บัตรมานะครับ โฟกัสไหมเนี่ย นี่นะครับ ทำไมไม่ ชัดแล้ว นี่นะครับบัตร ไฟไทยติด นี่ มาถึงวัดแล้วก็มาเติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยนะครับ เพราะว่าชีวิต จะได้แสง
สว่าง
สว่างเหมือนตะเกียงนะครับ
สดใส
ตรงนู้นไม่เหรอกุ้ง ระวังผืนเปียก จุดทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงและน้ำมนต์นะครับ ขวดละ30 บาทนะครับ สามารถสแกนจ่ายได้นะครับ โอเคใช่ว่าหลวงพ่อก่อนนะครับ
ใช่ เพราะเห็นคนนั้นเพราะเห็นอีกคนหนึ่งทำไหว้หลวงพ่อก่อนแล้วก็เติม
อ๋อ
ตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้นะ
อ่ะ
มันน้อย
มา
นี่ครับมา
เดินด้วยกัน
ให้หมดเลยให้หมดเลย <laughs> เรียบร้อย ตรงนี้นะครับที่ทิ้งขวดนะครับ
ตรงที่เดินเนี่ยตรงนี้มีเหรอ
เนี่ยครับทำบุญประจำวันเกิดนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วก็ไปกัน เดี๋ยวผมจะไปเช่าวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ดิเป็นพระบูชา ครับผมก็ถึงคิวนะดูต่อแถวยาวเหมือนกัน แล้วก็เช็ดเท้านะครับ
แล้วส่วนใหญ่ ที่เป็น โลหะน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
เราไปยังมาได้เลยยัง
รุ่นหนึ่ง
ให้มัน
ขอเราได้ยัง นี่นะครับ
เคลียร์เนาะ
โอเค การจ่ายก็มีนะครับ
ไม่เสร็จอยู่ข้างในปะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้แล้วนะครับ พระบูชา3 นิ้วนะครับ ครับผมก็มา ลาไข่นะครับกับ
เจอ ถ่ายให้สองสามรูป
คนเยอะมากครับ
หรือท่านจะแบ่งบริจาคให้วัดเพื่อการกุศลให้เป็นอาหารแก่โรงเรียน โรงพยาบาล เรือนจำ ค่ายทหาร เมื่อท่านบริจาคกรุณาเขียนชื่อใส่สมุดด้านขวามือเพื่อทางวัดจะได้นำไปไว้ใต้ฐานเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัว
โทษนะครับ <laughs> ไข่ยังอยู่ นี่นะเผื่อเพื่อนๆอยากได้เลขนะครับ140นะครับ
เดี๋ยวลาก่อน
กำลังขาลา <laughs> กำลังลาไข่กลับนะ ก็ขอนางรำนะครับ ตอนนี้ที่ แก้บนไว้นะครับแต่เขาไม่ให้ถ่ายนะครับถ่ายไม่ได้นะครับโอเคครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็พามาวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ วันนี้เรามาแก้บนกัน มีไข่ต้มแล้วก็มีนางรำด้วยค่ะ แต่นางรำถ่ายไม่ได้นะคะ แล้วก็มีบูชาวัตถุมงคล วันนี้เราบูชาพระบูชามาด้วย
ขนาด3 นิ้ว
ค่ะ ขนาด3นิ้วทองเหลือง1องค์นะคะ วันนี้คนก็ตอนที่เรามาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ มันน่าจะเป็นช่วงกลางเดือน
ใช่ ใช่
ค่ะ เราก็เหมือนเดิม คือเราก็เคยพามาแล้ววัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็จะมีไหว้พระ เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญ แล้วก็มีวัตถุมงคล จากที่ได้นำเสนอไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเรานะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ